สวัสดีครับวอจากเพจ VOORRIX นะครับหรือว่าวอจากคนดีคนเดิมนี่เองนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับคลิปนี้อาจจะสาระหน่อยนะวันนี้เราจะมาแนะนำการควบคุมต่างๆแล้วก็การตั้งค่า แล้วก็ทริคในการเล่นนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนเลย นะครับทั้งค่าพื้นฐานนะครับช่วยเล็งเปิดนะครับเอี้ยวตัวเปิด เอี้ยวแล้วเล็งเปิด โหมดเอี้ยวตัวผสมนะครับโหมดซูมผสมนะฮะแล้วก็ gyroscope เปิดตลอดนะครับ แล้วก็ตามนี้ นะครับเราก็จะอธิบายว่าผสมคืออะไรผสมคืออะไรผสมคือการที่เราซูมค้างเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมอันเนี้ยแล้วเรายิงเห็นไหมพอยิงเสร็จปุ๊บปล่อยเลยแต่ถ้าแตะล่ะ แตะคือนี่ เห็นไหม ก็คือเราสามารถกดได้ทั้งสองอย่างเอี้ยวตัวเหมือนกันเห็นไหมเอี้ยวตัวเหมือนกัน เราจะเปิดผสมทั้งสองอย่างนะครับแล้วเราไปที่ความไวเลยแล้วกันนะครับ ความไวหมุนกล้องคืออะไรหมุนกล้องคืออะไรลองว่าปรับเป็นคูณ3นะเห็นไหมอันนี้ว่าปรับ6เป็น3นะครับ เราก็จะไปที่ตั้งค่าคูณ3ถ้าเราอย่างเงี้ยเราตั้งอย่างนี้นะคูณ3เอ้ยลืม เห็นไหมก็จะ smooth เห็นไหม แต่ว่าถ้าเราปรับคูณ3แบบว่านี่ล่ะ สูงเลยอะ เห็นไหมหันนิดเดียวก็คือไปแล้วครับ cursor มันจะหลอนหน่อยเห็นไหมเพราะมันเร็วเกินไง คน เนี่ยเราก็ต้องหาความไวที่มันเหมาะกับเรานะครับไปปรับไปลดได้ ว่าอยากใช้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวทุกคนนะไปดูตั้งค่าวอในเพจอีกทีนะครับว่าวอเดี๋ยวจะไปแปะในเพจให้นะครับ ก็ความไวหันจอเมื่อยิงล่ะหันจอเมื่อยิงคืออะไรอย่างวอตั้งไว้22นะ เห็นไหม ก็คือเมื่อเรายิงแล้วเราลาก เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราตั้งมากขึ้นล่ะ นี่ครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมหันจอยิงปุ๊บโอ้เห็นไหมเห็นไหมสเปรย์มั่วไปหมดเลยเห็นไหม ทุกคนก็ต้องไปหาตั้งค่าที่มันเหมาะกับตัวเองครับ อาจจะมากหรือน้อยกว่าผมก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนชอบลองดูฮะ แล้วผมว่าข้ามมาที่ gyro เลยดีกว่า gyro เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมควบคุมหลักแล้วครับไม่ค่อยสองตัวนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ครับเห็นไหม gyro นี่คือการที่เราคุม gyro นะทุกคนแค่ทำแค่นี้เอง เห็นปะ เนี่ยเราค่อยเอียงไปเอียงมาเห็นปะ เห็นไหมแล้วก็นั่งยิงนั่งยิงก็จะนิ่งกว่า เห็นไหมครับเป้าจะไม่ขยับเลยเห็นไหม แล้วก็อะไรนอนยิงนอนยิงก็คือแบบใช้แบบระยะไกลๆนู่นนู่นนะเขานู่นก็ได้ครับ เห็นไหมนิ่งไหมเห็นไหม แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบใช้นิ้วช่วยด้วยนะครับบางจังหวะอะไรเงี้ยอย่างจังหวะรูดรถเนี่ยเห็นไหม นะครับจะใช้นิ้วช่วยบ้าง บางจังหวะนะครับนอนยิงนี่เอาไว้ยิงแบบไกลๆนู่นเลยแบบ ยิงลากรถนะครับเห็นไหม มันก็จะนิ่งมาก นะครับตามนี้เลยครับ scope 8ก็เนี่ยครับ gyro ก็ช้าๆหน่อย scope 8เพิ่มความนิ่งเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มในเกมแล้วกันครับว่า ผมเล่นแบบไหนนะครับยังไงบ้างนะครับทุกคน เราไปเริ่มลงที่ Bootcamp กันนะครับ สำหรับแบบแรก เก็บปืนไปก่อนครับ ตรง Bootcamp นี้ถ้าใครได้ปืนก่อนเนี่ยลงตึกเนี้ย จะได้เปรียบมากๆเลย ผมได้ยินแล้ว ผมได้ยินเขาอยู่ด้านขวาละ 2-3 ตัวข้างล่างอีก เน้นฟังเสียงเป็นหลักนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมเดินลงมาข้างล่างแล้ว ผมรู้แล้วเขาอยู่ข้างซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย มีคนอยู่ข้างนอกครับผมได้ยินแล้วอยู่ข้างหน้าผม ด้านหน้าต่าง ผมเล็ง Free Fire รอเลย ไหม นะครับ ผมได้ยินอีกแล้วมีคนอยู่ทางซ้าย เห็นไหมครับ ถ้าเราแยกเสียงออกอ่ะจะได้เปรียบมากๆเลย ในการเล่น เราจะรู้ศัตรูก่อนว่าเขามาทางไหนมาทางซ้ายทางขวาระยะห่างเท่าไหร่ นะครับ เอาละครับจังหวะนี้ผมได้ยินคนอยู่ข้างหน้าละคนหนึ่ง หนึ่งตัวกำลังมา หาเรา ผมยิงทิ้งนะครับ ผม Free Fire ทิ้ง น็อกไปหนึ่งตัว ซ้ำทิ้งเลยครับ ผมนั่งรอก่อน ได้ยินคนอีกแล้วหนึ่งตัวมาข้างหน้า สองตัวละ โผล่ไปปาด ขึ้นไปลุกไปปาด สังเกตไหมครับผมจะ ยิงเขาแค่เซตเดียว ผมจะคำนวณ damage ไปแล้วว่าประมาณ10นัดเนี่ยต้องตายถ้าไม่ตายผมจะหมอบลงเลยเพราะว่าการที่เราไปยืนนิ่งๆสู้กับเขาเนี่ยมันจะเสียเปรียบถ้าเขาสวนกลับมาแบบหัวแตกอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมจะพยายามยิงเป็นเซตๆนะครับแบบ ทีละเซต10ลูก15ลูกเนี่ยจะกะไว้แล้วว่าเซตนี้เท่านี้ ไม่ตายผมก็ มันอาจจะแบบถ้าทุกคนต้องทำให้จนชินนะครับ ถ้าทำชินจะได้เปรียบมากๆเลยการยิงเป็นเซตเนี่ยดีกว่าเราไปยืนยิงนิ่งๆนะครับ ผมได้ยินไล่หนึ่งคนบนเขาครับ ถ้าสังเกตไหมทุกคนถ้าผมยิงไม่ตายผมจะปล่อยเลย เพราะมันคือเซตหนึ่งของผมแล้วผมจะไม่ยืนยิงค้าง ผมได้ยินอีกตัวละขอบขวาขวา ผมจะเล็งเป้าเลยจ่อเป้าเลยครับจ่อเป้าไปที่เขาเลย อันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่า เป็นบอทนะครับ นี่ผมขับวนดูก่อนนะว่ามีคนหรือเปล่า ตอนนี้ผมเห็นเหมือนเห็นคนนอนอยู่ครับ ยิงเลย ไปหาคนกันต่อดีกว่า ผมไม่ได้เล่นซีเรียสมากนะครับอันนี้มาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆอาจจะแบบไม่ได้แบบวางแบบแผนไว้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่จะแบบบอกมุมมองที่ผมยิง ในสถานการณ์จริงที่เจอนะครับ ผมได้ยินแล้วคนเขายิงข้างหน้าจอดก่อน เนี่ยผมจะยิงเซตเดียวเห็นไหม ตลอดเลยที่ผมจะยิงเซตเดียวให้จบ การนั่งยิงทำให้เราควบคุมปืนนิ่งขึ้นนะครับ พยายามสังเกตมือผมไปด้วยพร้อมๆกัน มาเจออีกแล้วสเปรย์ไปเลย ไปต่อครับ เล่นห้าว <laughs> เล่นห้าวมากๆ ต้องฝึกความใจเย็นด้วยนะทุกคนนะ ท่ามันต้องเยอะไปด้วยแม่ไม่ธรรมดา ผมได้ยินแล้วคนอยู่ในบ้านครับ หนึ่งคนสเปรย์รอ pre-fire รอ ผมเป็นลูกซองนะ ปึ้งปึ้ง เสียงลูกซองมาสะใจมากเลยทุกคน ชอบมากเลยนะ ต้นเกมนี่ชอบมากๆเลย โอ้โหครั้งนี้โอ้ยโหเราเจอเยอะมากโอ้โหยิงล้อปัดเลยครับ สังเกตช็อตนี้นะครับ ออกไปหนึ่งครับ ซ้ายผมได้ยินละ ฉีกเข้าไปยิง ทุกคนดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ อันนี้คือการ snap ยิงเห็นไหมทุกคน ครับ snap ซ้าย snap ขวา เห็นไหมครับ เราต้องใช้ความไวในการโยกซ้ายโยกขวา เพื่อ snap ออกไปยิง เขาจะไม่ทันเราเพราะเขาอยู่ที่โล่งนะครับ ผมปาระเบิดไป เขาต้องหนีมาครับต้องหนีเข้าต้องหนีจากระเบิดนะ พอมาหาผมแล้ว เรียบร้อยหมดครับเรากลับมาดูภาพย้อนกันดีกว่าครับสังเกตจังหวะนี้นะผมโยกขวาออกมาเห็นไหม เพื่อ snap ออกไปยิงนะครับ แล้วก็โยกซ้ายออกมาอีกทีหนึ่ง แบบเข้าเร็วออกเร็วนะครับเพื่อทำให้เลือดเราเสียน้อยที่สุดนะครับหรือว่าไม่เสียเลยจะดีมาก โอ้ยมาจังหวะนี้ผมเสียตำแหน่งแล้ว position ผมไม่ดีนะครับผมแอบหลังต้นไม้ก่อน ผม snap ยิงก่อนดีกว่า เห็นไหมผมจะเข้าเร็วออกเร็วมากเลยครับ ผมเสียเปรียบตำแหน่งผมเสียเปรียบมากผมปา smoke ก่อน แต่ตำแหน่งผมเสียเปรียบครับ ผมโดนล็อกซ้ายล็อกขวาเลย น่าจะไม่รอด โอ้ยแค่ 0.2 วิเองเสียดายมากๆเลย ดูมือผมสิทุกคน เดินฟังไว้ก่อนครับหาปืนก่อนหาปืนหาเกาะก่อน ผมได้ยินคนทางซ้ายแล้ว นะสัญชาตญาณนักล่ามันมาแล้ว มีเสียงหลุดอีกแล้วครับ เดินทางซ้าย ขวาก็มีลูกซอง AK เคาะ โอ้ เยอะอยู่นะตอนนี้ แล้วเขากำลังยิงกันอยู่ครับทางซ้าย ฟ้าไปก่อน <laughs> ผมรู้แล้วว่าศัตรูมีทางไหนมั่งซ้ายขวามีหมด ต้องเล่นระวังหน่อยนะครับ พยายาม save จุดให้ได้ก่อน ตั้งหลักให้ได้ก่อน ผมเจอแล้วอันนี้เขาเสียเปรียบแล้ว เราเปลี่ยนหน้าต่างมายิงเลย ถูกต้อง ตัดภาพมาที่นี่ครับผมเจอคนข้างหน้าอีกแล้วหนึ่งคน บ้านทางซ้ายครับหลังที่สอง ที่ผมได้ยินนะ จับตำแหน่งเขาให้ได้ครับเพราะเขาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองผมขึ้นไปข้างบนก่อนเลย ไปปีนหลังคาก่อน จะได้เปรียบแล้วเราอยู่บนหลังคาเราจะเห็นมุมกว้างแล้ว เลนส์ในการมองก็จะกว้างขึ้นครับ เห็นไหมจะเห็นหมดเลย ฝั่งแหลมกลาง ซ้ายขวาผมได้ยินเสียงเขาระเบิดครับผมหนีก่อนผมไม่รู้เขาปาผมหรือเปล่านะ ผมหนีก่อน ทางหลักก่อนผมได้ยินแล้วเขาอยู่ชั้นสองครับ เดินอยู่ชั้นสองตัวเดียวลงมาละ ตัวลงมาละ เขาขึ้นไปทางบนบ้านเรานะครับ เราไม่ต้องรีบพรวดพราดขึ้นไปนะทุกคนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ เพราะเขาจะได้ดักเราอยู่ตอนนี้ เดินไปก่อนเดินไปก่อนไม่ต้องรีบครับ เขาได้ดักเราอยู่ สแนปยิงไปเรื่อยๆสแนปยิงไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือมันก็เราก็ต้องเล่นเขาก็เล่นเชิงเราก็เล่นเชิงอยู่นะเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะเสียเชิงกันก่อน เขาถอยกลับไปแล้วเขาถอยกลับไปแล้ว ผมสังเกตนะว่าเหมือนเขาจะโดดหรือเปล่าเขาโดดมาแล้วครับผมรู้แล้วเห็นไหมต้องรีบนะครับเวลาชาร์จบ้านนะครับค่อยๆเล่น ผมจะใช้เสียงเป็นหลักนะครับผมได้ยินอีกแล้ว ข้างบนมีอยู่ตัวหนึ่ง เสียงคือคีย์หลักของเกมนี้เลยผมว่านะถ้าผมเล่นแบบไม่มีหูฟังผมเล่นยากมากเลย ค่อยๆถ่ายขึ้นไป ไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆฟังไปทีละชั้นว่าเขาอยู่ตรงไหนมีรถมาละมีรถบักกี้ทางจิ๊กซอว์ เขาอยู่ข้างล่างครับตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างแล้ว ไม่รู้ลงไปตอนไหน วาวไป2ดอก จริงๆเราไม่ต้องลงมาก็ได้นะครับยืนยิงข้างบนกันแต่ผมหิวไง แล้วมาทิ่มบ้านแดงละ มีคนขวา ผมพลาดนะครับตอนนี้ผมพลาด ต้องดึงตัวเองให้ไวนะครับอย่ายืนค้างครับอย่าเวลาทำอะไรอย่ายืนแช่ครับ ผมได้ยินทางขวามาละอยู่ทางขอบกำแพง ไม่รู้เขาจะซุ่มปาระเบิดหรือเปล่า อย่าอยู่นิ่งๆครับลงไปเลยลงไปเลย ลงปุ๊บ ยิงซ้ายไปขวาปาด นะครับเวลาทุกการยิงอะผมจะมีนั่งๆนอนๆตลอดเลยผมดีละกลับไปสวน เห็นผมนั่งไหมครับผมทำให้รีคอยของปืนมันลดลง แล้วก็สเปรย์กลับไปเลยสวนกลับไปเลย เวลานั่งยิงอ่ะมันจะนิ่งกว่าครับ แต่ต้องใช้จังหวะดีๆนะอย่าไปนั่งยิงมั่วซั่วนะครับต้องใช้จังหวะดีๆมีคนอยู่บนตึกละ ผมไปตั้งหลักก่อนที่ตึกสูง ตั้งหลักก่อนครับ มีเยอะอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่หน้าผมละ เนี่ยครับเวลาเข้าๆอย่าพยายามเข้าออกสุดครับ ค่อยๆเข้าค่อยๆออกยิ่งเราเล่นคนเดียวมันจะยิ่งยากขึ้น เพราะเรามีคนเดียวไงจะเข้าสุดไม่ได้ต้อง เชิบเข้าเชิบออกนิดนึง ขึ้นไปตั้งหลักข้างบนก่อนครับจะได้มุมมองในกว้างมุมมองในการเห็นมันกว้างขึ้น มาชั้นบนสุดเลย ซ้ายมีละตัวหนึ่งผมได้ยินละ เก็บไปหนึ่งครับ ซ้ำทิ้งเลยผมเห็นละ ที่ไฟไปเลยครับไม่ต้องห่วงกระสุน จังหวะนี้ผมช้านะผมเห็นตัวเขาช้านะตัวที่เขายิงมาผมอ่ะดีกับรีเฟกกลับไปยิงทัน เขาน่าจะเหลืออีกตัวสุดท้ายครับ บนตึก หมดตีแล้วตีนี้ มีคนอยู่ข้างบนผมนะครับ มีรถมาด้วย พอเขาโดดลงมาแล้ว จังหวะนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับเราเป็นคนดักเขาแทนแล้ว ได้ดักแล้ว เดี๋ยวนะน่าจะตีหนึ่งหรือเปล่า ขึ้นมา เราได้เป็นคนดักเราไม่ต้องรีบครับเราก็รอไปเรื่อยๆเอ้ยนี่ผมประมาทไปหน่อยครับ โอ้ยตอนนี้ว่าผมโดนโถมแล้ว เขาอยู่รอบผมเต็มไปหมดเลย ยิงไปก่อน รอครับรอ หาที่กำบังก่อน ตอนนี้เขาเราล้อมมาอยู่ ซ้ายผมมาแล้วซ้ายผมมาแล้ว มีรถมาโอ้ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ผมต้องคิดแล้วทำไงดี ปั๊มน้ำรอก่อน ไม่ได้แล้วไม่ทันละ เขามาที่ผมละ ผมเลือกที่จะควักลูกซองมานะจังหวะนี้ สเปรย์ก่อนสแนปให้ไวต้องทำอะไรให้ไวนะครับ ลูกซองนี้ต้องเม็ดให้อยู่นะ ตายอ้าว เหลืออีกตัวหนึ่งครับผมสับเป็นสกาดีกว่า โยกนั่งนอน ผมได้ยินแล้ว ตัวข้างหน้าผม หนึ่งตัวน่าจะเป็นหนึ่งตัว ทุกคนฟังไปพร้อมๆผมนะครับ เหมือนจะมีเสียงตัวที่สองมาแล้วนะ ไม่แน่ใจ มีคนแถวๆโบสถ์นะครับนะเขาออกมาแล้ว อ้าวเราได้ยิงฟรีนะครับ ขวามาครับเสียงขวาหลุด free fire เวลาผมได้ยินเสียงตรงไหนอะผมจะไม่พยายามมอง map นะผมจะยิง free fire รอนะครับผมไม่สนว่ามันจะมาหรือเปล่า ยิงตามเสียงตลอดเลย เป็น bot นะเป็น bot ตัวนี้เป็น bot ตัวโดดมานะครับ ตัวที่สองที่ผมได้ยินตอนแรกแหละ น่าใช่ ผมลืม เปลี่ยนเป็น auto ไปกดตอนไหนวะน่ะ ตัดภาพมาก่อนครับ ผมเห็นแล้วอยู่ข้างหน้าละสเปรย์เลย หลบ red zone ก่อน ผมดวงไม่ค่อยดีกับ red zone เท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกกับ GM โหจังหวะนี้ผมพลาดนะครับ เรามาต่อมาสุดท้ายที่ด่าน Sanhok กันดีกว่าครับผม3ด่านพอวันนี้ตายบ่อย นี่เก็บปืนก่อนได้เปรียบครับมีปืนก่อนเก็บก่อนเลย อย่ายืนแช่นานข้างบนน่ะระวังโดนยิงนะ ผมโดด นอนแล้วโดดไปเลยท่ากบ ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างแล้วเดินให้ว่อนกันหมด ลูกซองนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆทางซ้ายครับ ชอบทำไมกูไม่เล่นวะ น็อกไป2ตัวมีคนกำลังขึ้นมาเห็นไหมผมจะใช้การ pre-fire รอเลย ผมไม่สนแล้วว่าตัวเขาจะขึ้นมาไหมแต่ผมจะ pre-fire รอก่อน อย่างน้อยถ้าเผื่อฟุกโดนไปสัก2-3นัดเนี่ยเราก็ได้เปรียบแหละ เขาหนีเราไปเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรา ทุกการยิงผมจะมีนั่งนั่งยืนยืนผมไม่ค่อยยืนค้างเท่าไหร่นะครับ เพิ่ม movement ตัวเอง มันแล้วแต่จังหวะด้วยครับแล้วแต่จังหวะจังหวะไหนยืนยิงดีกว่ามันก็มี จังหวะไหนควรที่จะใช้การนั่งเข้ามาช่วยการนอนเข้ามาช่วยก็มี ผมได้ยินแล้วผมปาระเบิดไปก่อน ซ้ายจะออกครับเข้าก่อนหลบก่อนมุมเราไม่ดีนะครับ หามุมก่อนหามุมก่อน หาพื้นที่ในการเล่นก่อน เก็บคูณสี่ก่อน ผมได้ยินแล้วโกดังซ้ายก็มีครับ พยายามหันซ้ายหันขวาเสียงมาละข้างหน้า นี่ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น พีไฟเลยครับ ได้เปรียบแล้วมีอีกครับเห็นไหมผมจะใช้การ pre-fire ตลอดเลย น่าเป็นดวล1-1แล้ว เหลือกัน1-1แล้ว ยิงเรียกเพื่อนเข้ามานะครับ ไม่มาเพื่อนตายนะ โดนไปแล้วครับ 4-5 เมตรเจ็บแล้วโอ้โหโดนอีก เจ็บหนักครับจังหวะนี้พุ่งไปเลยโอ้พุ่งเหลาไปเลยอย่าเพิ่งรีบซ้ำนะครับเช็คก่อนเพราะเขายังดาวอยู่เช็คก่อน มีคนมา และตัวยังไม่เห็นเลยครับผม pre-fire ก่อนเลยไม่ต้องรีบซ้ำไม่ต้องรีบซ้ำครับ ได้ยินอีกแล้วโกดังข้างหน้า pre-fire ไปเลยครับ เห็นไหม แค่นี้เองครับ ขับรถป๊อปหารัก <laughs> โอ้ยโดนโบกแล้วจังหวะนี้โดนโบกโอ้ยหน้าทิ่ม โอ้ยพลาดแล้วจังหวะนี้พลาดแล้วโอ้ยนอนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน จะกดเป็นหนึ่งนัดอีก เวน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 โดด โอ้ย AK ระยะนี้ต้องใส่ scope นะครับ <laughs> ถ้าเมื่อกี้แบบว่าถ้าเป็น M4 น่าจะได้อยู่ไม่ต้องขึ้น scope น่าจะได้อยู่ ข้อเสียของผมนะผมว่าผมเป็นคนใจร้อนนะครับ จริงๆผมเล่นแล้วผมใจร้อนเนี้ย มันเป็นข้อที่ทุกคนต้องไปปรับเอาเองครับเพราะสไตล์การเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง บางทีผมติดการเล่นที่แบบว่าผมต้องโชว์มากเกินไปหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบติดว่าเรา1-4แล้วก็แบบรีบเล่นนะครับ ต้องค่อยๆปรับกันไป ซ้ำทิ้งมาเลยครับ ขึ้นมาหาตำแหน่งเล่นก่อน เพราะเราไม่รู้ไงเขาอยู่ไหนมั่ง อยู่ที่สูงไว้ได้เปรียบ มีเสียงซ้ายหลุดครับ ล่างเขามาแล้วล่างเขามาแล้ว เอาเป็นบอทผมอยากให้ทุกคนนะใส่หูฟังไปพร้อมผมนะแล้วก็ เดินเกมไปพร้อมๆกันนะเหมือนทุกคนเล่นอยู่อ่ะ มีคนยิงข้างหน้าถ้าต้องหินข้างหน้าครับผมได้ยินเสียงแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ได้ยินเสียงแต่ผมยังไม่เห็นตัวนะอันนี้ผมยิงมั่วนะ โอ้ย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 โอ้โหเสียดายครับ ตัดภาพมาที่เกมสุดท้ายครับโอ้โหลงหลายตีมาก ก็ ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนโอ้ไม่มีปืนแล้วครับเอามีเต็มเลยโอ้นี่ครับผมดอกทิ้งดีๆกดออกแม่งเลยไม่อยู่แล้วโอ้โห เอาละครับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากผมไปไม่มากก็น้อยนะครับเอาลองไปปรับใช้กันดูนะเอาลองไปปรับใช้ในสไตล์ของตัวเองการเล่นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าที่การเล็กๆน้อยๆที่ผมแนะนำไปนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู รับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนเผื่อๆอาจจะเก่งกว่าผมอีก <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ